สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีต้อนรับนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ก็เป็นลอตเตอรี่ของที่เท็กซัสนะคะ แล้วก็เป็น Powerball นะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นลอตเตอรี่ที่เป็นแบบขูดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าลอตเตอรี่มีอย่างลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ ลอตเตอรี่ของที่นี่นะคะที่อเมริกานะคะจะมีเป็น 2 ลักษณะ แล้วก็มี 3 ลักษณะก็เป็นลักษณะที่คุณสามารถที่จะขูดก็ได้ หรือว่าอีกอันหนึงก็เป็นลอตโต้ที่กำลังดัง ๆ แล้วก็ให้เยอะๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นช่องตารางแบบนี้นะคะ แต่ละช่องก็จะอยู่ที่ 2 เหรียญนะคะ A B C D E นะคะ 5 อันนี้ก็เท่ากับ 10 เหรียญนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็น Powerball นะคะ Powerball ตัวนี้เนี่ยเป็น Powerball ของเท็กซัสนะคะ แล้วก็จะมีอัตราค่าเงินที่สูงมากเลยตอนนี้นะคะ จะมีตัวเลขตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 69 นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมเลข 1 ถึงเลข 69 นะคะ ข้างบนแล้วก็ตัวข้างล่างจะเป็นเลข 1 ถึง 26 นะคะ นี่ก็เป็น 1 2 เหรียญนะคะ อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นเมกะที่เราจะซื้อกันด้วยนะคะ อันนี้เป็นที่เราเคยซื้อไว้ครั้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ เขียนวิธีการนะคะ เราก็จะเขียนในนี้เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูนะคะ สักครู่นะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีรายละเอียดของตัว กระดาษ Powerball อยู่ที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเราไปที่ ร้านค้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาตัวเมกะนะคะ เพราะว่าเมกะตอนนี้นะคะที่บ้านไม่มีเลยค่ะ ไม่มีกระดาษเปล่านะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองทำ เลือกนะคะ เลือกไปก่อนแล้วก็พอไปถึงที่นู่นเดี๋ยวเราจะไปเลือกอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาดูนะคะว่าตัวเลขที่เราเลือกเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ร้านค้าเพื่อให้เขาปริ้นออกมาเลยนะคะ เลขที่เราเลือกนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่าคุณแล้วแต่ที่คุณจะเลือกนะคะ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนแต่อันนี้เราเลือกตัวนี้มานะคะ สักครู่นะ เราจะทำการ mark แล้วนะคะ เพราะว่า เราจะไปซื้อค่ะ โอเค เราก็ mark ไว้นะคะ ตัวนี้เลย นะคะ แล้วก็ตัวไหนที่เราเลือกเราก็ mark จุดไว้เลยนะคะ ทำเป็นขีดๆแล้วเดี๋ยวเราไปให้เครื่องเขาออกอัตโนมัติมาให้ค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนเลขอะไรก็ได้นะคะ หรือว่า ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะคะ เราจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการไปให้เครื่องอัตโนมัตินะคะ เป็นการ ออกมาให้เราเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะทำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะ เราก็เลือกเลยนะคะ พอเราเลือกแล้วเราก็ขีดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ขีดแบบนี้นะคะ ตัวเลขเนี่ยคือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าชอบแบบไหนเลขตัวอะไรนะคะ แต่ว่ามันจะมีตั้งแต่ 1 ถึง 69 นะคะ ในตัวของ Powerball แต่ว่าถ้าเป็นเมกะนะคะ จะมีตั้งแต่ 1 ถึง 70 นะคะ แล้วก็อันตัวหลังก็จะมี 1 ถึง 26 และ 1 ถึง 25 นะคะ อันนี้เราได้ 3 ตัวแล้วนะคะ ก็จะได้เลือกได้ประมาณ 6 ตัวนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ3โอเค หาก่อน หาให้เจอ นะคะ ก็ เล่นแบบ แล้วแต่ที่เราจะเล่นนะคะ อย่าเล่นมากเนาะอะไรเงี้ย41 ตัวนี้ไม่มีเนี่ย สักครู่นะ ค่ะ ก็มาต่อนะคะนะ เราก็เลือกไป 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง เราก็จะเลือกตัวนี้นะคะ แล้วพอเราเสร็จแล้วเราก็ไปร้านค้านะคะ แล้วก็เราก็บอกเขาเนาะ แล้วก็ เราก็ พิมพ์ว่า ตัวนี้น่ะ ตัวข้างหลัง cash value นะคะ ก็คือรับเป็นเงินสดนะคะ วิธีการทำตรงนี้นะคะ cash value นะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้ว 1 ใบนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือ 1 ใบนะคะ เป็น 1 ใบเนี่ยค่ะ นี่คือ2 นี่คือ 1 ชุดนะคะ 1 อันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านค้าเพื่อที่จะทำอีกตัวหนึ่งที่เป็นของเมกะนะคะ ตอนนี้คือเราไม่มีกระดาษเราก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปซื้อได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่ร้านค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะ ซื้อกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ โดยใช้เครื่องเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เราก็มายืนรอนะคะที่เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วเราก็เข้าไป exit นะคะ โอเค Hi, how are you? I need to buy some lottery. Hi, hello, how are you? Can you do me? I need the Yep. เจ้าหน้าที่เขาก็จะทำให้เรานะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ นั่นนะคะ That's good.
They're not good.
Yeah, you're missing something. There's another mark that you're supposed to make.
Huh?
Because it's too few marks.
Too few.
Yeah, you're supposed to mark something else. I don't play the lottery, so I don't know.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย
But
Maybe you can give me another one. Do you have this?
<laughs>
ตอนนี้นะคะ ใส่เครื่องไปแล้วแต่ว่าเครื่องไม่อ่านต้องทำใหม่นะคะอ๋อ maybe okay, I did the new one. 1 7 8 10 what 25. Maybe I have to do some more. แล้วก็39 and 9. I don't know to maybe here. Wow, maybe this. Cash only. Maybe did new.
Yeah, let me try this.
<laughs> Yeah. <laughs> เห็นไหมคะเจ้าหน้าที่เขาก็ทำให้เรานะคะเพื่อนๆ Got it. ตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่เขาจัด
So you want one?
ให้นะคะ เราก็รอเจ้าหน้าที่ใช้ในการกดมือให้เรานะคะ เพราะว่าเราใช้ลงไปในเครื่องแล้ว เครื่องไม่ขึ้นไม่อ่าน ก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาทำให้ค่ะ
Yeah, so I got all the labels, but she wants the power play. How do I work the power play? She wants the power play.
Powerball.
Yeah, I got that in there. This is for the Powerball.
9.
Yeah.
You got it? Yes. <laughs> เขาทำได้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาซื้อตัวเป็น Mega ด้วยนะคะ Yeah, got it.
All right. That'll be $2.
Okay, can huh, cash? Yeah, can you do me another one too? I want another.
Oh, you want two with the same?
Yeah, with the same number.
No, yeah.
They cannot read that. I don't understand why. What happened?
First one, because she did it exactly like this, and then it said 2 key marks. Then when I put this one in, it said blank blank. Well, now this happened when it kept on going through.
Yeah, that's why I don't know. Maybe the machine not read.
But no, she did two tickets, and it wouldn't print both of them.
Yeah. <laughs>
That's why I just put it in manual.
And can do like a manual is easier. Yeah.
So you want the same number?
Yeah, I want the same now. And another one, I want the mega same number too.
So you want the mega with the same numbers as well?
Yeah, that's only one.
Okay.
Yeah. Thank you so much.
You're welcome.
<laughs> And you learn too, right?
Mm-hmm.
<laughs> That's good.
Yeah, this is my first time doing it manually.
Good, see? Yeah.
All right. So then let me do
Yeah, one mega. Oh, two can you do same two mega separate?
two mega with the same? Okay.
Yeah, do the same like this. Because I buy for my brother too and me too.
Okay.
Yeah. <laughs>
Is this your first time playing lottery?
No, this is not the first time. Yes เราก็ซื้อเมกะแล้วนะคะ อย่างละหนึ่งสองอย่างละใบด้วยเหมือนกันในเลขเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเลขที่ออกมาเป็นยังไง แล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าตัวเมกะแล้วก็ตัว Powerball นะ มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ โอ เค
Okay, will that be all?
That's all. Can I buy some the scratch over there? Let me try.
It's five numbers.
I don't want to like the big money. Which one like Okay, can I do the 7?
Number
Number 20. Oh, sorry, number 23.
23,
Two. Yeah, two.
2 of those.
Yeah. อันนั้นจะเป็นแบบ scratching นะคะ เป็น scratch นะคะ เราก็ให้เขานั่น โอเค Everything done.
Yeah.
Yes.
So altogether it'll be $10.
Yes, sir. เราก็มาจ่ายเงินเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือ 10 เหรียญนะคะ โอเค จ่ายเป็นเงินสดเลยนะคะ นี่ค่ะ $10 นะคะ
So let me get you your change.
Thank you, thank you. เราได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราได้มาแล้วนะคะนี่นะคะ Thank you so much.
Good luck.
I send it to Thailand.
Oh, okay.
Yeah, my brother, he bought.
<laughs> Well, tell them I say good luck.
Thank you so much. You give me luck. <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ นี่นะคะตัว Mega นะคะ แบบนี้เลยนะคะ Mega นะคะ เป็นตัวนี้ แล้วก็ตัว Powerball นะคะ นี่ก็คือลอตเตอรี่ของที่นี่เลยนะคะ หรือไม่ แล้วก็เป็นตัว Scratch นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแบบขูดนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ซื้อตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปซื้อที่มันเป็นแบบหยอดนะคะ แบบหยอดจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะการหยอดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะหยอดสัก2เหรียญนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นแบบหยอดนะคะ ก็จะมีเป็น Mega นะคะ แล้วก็ Powerball นะคะ ก็2เหรียญ เริ่มต้นที่2เหรียญนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะซื้อ Powerball นะคะ 2เหรียญนะคะ โดยการที่ใส่เงินเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่เงินเข้าไปในตู้นะคะ เอาเงินไม่เข้าอ่ะโอเคนะคะ เข้าไปแล้ว แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะคะ ต้องหยอดดีๆนะคะ บางทีเขาก็จะไม่เข้า โอเค เข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาเลือกนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกเป็นแบบกดนะคะ ตัวนี้คือเป็นตู้อัตโนมัติ แต่เราไม่เอา เราจะเลือก Mega กับ Powerball พี่ก็เลือก Powerball เป็นการเลือกอัตโนมัตินะคะ ให้เขาออกมา กดเลยค่ะ กดปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาเลยนะคะ นี่เขาก็จะเลือกแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ออกมา นี่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นการเลือกทางตู้อัตโนมัตินะคะ โดยที่ให้ระบบเลือกเองนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ขอบคุณนะคะ มาดูว่าเราจะ good luck ไหมคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย